Zombie Apocalypse.
ใครจะเชื่อว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ในการที่ลีกจบลงไปปุ๊บก็มีลีกใหม่โผล่เข้ามานะผมก็เป็นปรากฏการณ์ที่อ่าเรียกว่าใหม่สดๆในเกมนี้นะผม <laughs> ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะผมที่เกิดเหตุการณ์นี้อ่ะก็อยู่กับผมใน Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็อ่าการต่อสู้ของลีกก็ได้เพิ่งจบลงไปเมื่อตะกี้นะผม ก็คือตัวที่เราตีแย่งชิงกันก็คือไดโนสุคัสนะสำหรับใครที่ได้ไปก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะผมส่วนใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมลีกนี้ก็เข้าแล้วนะผม นั่นก็คือ <laughs> gigantophis นะผมนะเจ้างูยักษ์สีม่วงแสนอลังการยิ่งใหญ่นะผมก็เป็นอ่า legend ระดับสองนะผมของอ่าสัตว์โลกล้านปีเนอะลีกนี้เราก็จะตีแย่งชิงกันโดยใช้สัตว์โลกล้านปีเท่านั้นนะผมนั่นก็คือสามธาตุที่เรารู้กันนะผม อ่าเซโนโซอิดนะผมก็มีธาตุถ้ำ ธาตุอ่าสวาน่าก็คืออ่าสนามหญ้าแหละ <laughs> ทุ่งสวาน่าเนี่ยเออแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะผมก็เป็นยุคน้ำแข็งนะผมก็ออแกนนะผม maximum level หนึ่งบวกนะผมแล้วก็อ่า hybrid card ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นอ่าเซโนโซอิดนะผมหรือสัตว์โลกล้านปีของเรานั่นเองนะผมมาเราจะไม่ทำการเสียเวลาใดๆทั้งนั้นนะผมเพราะว่า วันนี้แหละพี่ป๊อปจะไปอยู่ถึงจุดสูงสุดให้ได้จากลีกที่แล้วที่ผิดพลาด เสียใจผิดหวังไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แต่ลีกนี้เราจะไม่ยอมใครทั้งนั้นต่อให้ตัวหมดเราก็ต้องซื้อตัวออกเพราะว่า เป็นลีกที่ผมรอคอยมานานแล้วทุกคนมาลุยกัน <laughs> ฉันจะขยี้พวกแกให้หมดเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมตัวนี้ตัวนี้ปั้นลุยกันดีฝ่ายนะครับไม่เอาดีกว่าไม่เอา เอานี่เอานี่โอเคเลย มา <laughs> เราต้องเอาถ้ำไปไว้สุดท้ายนะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ผมชอบเอาถ้ำไว้สุดท้าย <laughs> มาลุยกันโอ้ยดูตัวแรกเลยโอ้แข็งยิบหายเลยแล้วใครจะไปล้มมึงได้วะเนี่ย วิ โอ้โห นี่มัน <laughs> เควินที่วิวัฒนาการไปแล้วเราจะแพ้แต่ยกแรกเลยเหรอสองร้อยสิบเจ็ดเลยนะป้องกันไม่อยู่แล้วทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยบ้าบอที่สุดเลยจริงๆอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรอะโถ่ แพ้มั่งอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์ <laughs> ตายไปเลย เออแสดงว่าโอ้โหสัตว์โลกล้านปีของพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆเออป้องกันหนึ่งสองเลยหนึ่งนะผม อ่ามาแล้วมาแล้วฉันมีหมูป่าขนองเด็ดผมไม่เคยแพ้แต่ครั้งแรกเลยนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมแพ้แต่ครั้งแรกนะผม <laughs> ไม่ได้อย่างนี้เนี่ยเราจะได้ไหมงูยักษ์เนี่ยแสดงว่าทุกคนต่างคนก็ต่างจับจ้องที่งูยักษ์นะผมเอ่ ธาตุใบไม้เราโอ้แพ้ธาตุไฟ ชนะธาตุไฟว่ะโอเคเปลี่ยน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  <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อาการนี้มันต้องเปลี่ยนว่ะถ้าไม่เปลี่ยนนี่สงสัยจะสู้ยาก <laughs> เอาเด้อแกต้องโจมตีสี่อยู่แล้วโดนบังคับโจมตีนะผม ดูซิว่าจะแพ้หรือไม่มีประเด็นแพ้สูงมากเลยทีเดียวโจมตีสี่มันหมดสแต็กนะผมเออแต่ผมมีเจ็ดเจ็ดที่จะล้มมันได้หรือเปล่ามีแค่แปดสิบเจ็ดเท่านั้น <laughs> ว่าต้องโจมตีเจ็ดแล้วมั้งเนี่ย โจมตีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลยอ่ะผมต้องโจมตีเจ็ดเลยอ่ะ <laughs> บ้าที่สุดเลยทีเดียวเอ้ยมงก็ให้อย่างน้อยๆล้มเควิอมล้มมันไม่ได้ด้วย พันสามสี่สิบบ้าจริงๆเลยทีเดียวเออเราแพ้แน่นอนนะผม สภาพนี้ เออ โดนก็ให้เลยนะผม เออโดนมันยันหน้า ขำตัวเองจริงแพ้แต่ครั้งแรกอ่ะอ่ะผมก็ยังไม่มีแต้มเลยนะผมแพ้ในครั้งแรกอ่ะทุกคนบ้าบอโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมตัวนี้ตัวนี้ไม่เอา เอาซ้ำเอาซ้ำ <laughs> เล่นเรียงไปเลยเพราะว่าตัวเรามันน้อยนะผมเวลาไต่แรงนะเราเล่นเรียงไปอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปคิดอะไรมันมากนะผมแพ้ชนะค่อยว่ากันนะผมแต่ว่า จี เอ็ม ไม่ให้เราโอ้ยดูดิมันเอาตัวแรกมาอย่างงี้อย่างงี้ทุกคนเลยอะ ตายแล้วแล้วผมจะไปชนะได้ยังไงวะเนี่ย สองร้อยสี่สิบเก้าป้องกันไม่อยู่แกวอะโอ้โหมันทำอย่างนี้ทุกคนเลยอะดูดิ นี่มันสูตรใหม่ไวโจอะ <laughs> สูตรใหม่ไวโจใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโชว์แพ้หมดเลยก็ได้ไม่มีแต้มเลยก็ได้ดูดิอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีใครดูกูไหม <laughs> เออกูอยากจะรู้เหมือนกันนี่เจอเควินเองเลยเนี่ยเลเวลยี่สิบห้าจิกกูตายนะผม <laughs> เออเอื้อพี่ช้างไทยแลนด์ไปแล้วนะผม ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีเมกาโลเซรอสอยู่เอ่อป้องกันหนึ่งโอ้ยยังได้นะป้องกันหนึ่งยังอยู่ได้นะผมโอเค <laughs> เออให้มันได้อย่างงี้ดิโหจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่เลยเนี่ยอาการนี้เจ็บจุกอ้าวไม่กล้าโจมตี ใจมันไม่ได้อะเด้เชื่อเลยแล้วเควินโอ้โหเก้าสิบเจ็ดนี่โจมตีเจ็ดแปดยังล้มไม่ได้แน่ๆ <laughs> ดูจากทรงแล้วอ่ะเก็บแม่งให้หมดเลยอ่ะ อย่างน้อยๆล้มเควินได้จะล้มได้เปล่าผมไม่มั่นใจนะผมเอ่อโจมตีสามแล้วตายเลยนะเราแพ้เลยนะเนี่ย นะโจมตีสองเลยหนึ่งกันแล้วกันนะเชื่อดิเชื่อดิ <laughs> เชื่อดิเชื่อดิต้องลุ้นมันนะผมดูดิมันโจมตีอะไรไม่โจมตี อ้ายนี่ละ ต้องเล่นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า หกไปเลยเหลือสองนะผมอ่า อย่างนี้ก็ไม่ตายหรอกผมรู้ <laughs> มันไม่ตายหรอกผมรู้นะผม ก็โจมตีมันไปมั่วๆซั่วๆอย่างนั้นชิบหายแล้วทีนี้มันเหลือหนึ่งแน่ <laughs> แล้วกูจะอะไรไปสู้มันวะเนี่ยบ้าบอชิบหายเลยเดียวโจมตีสิเอื้อโอ้โหเจอเควินด้วยตัวเองเอื้อลงไปนอนกอง มันเหลือหนึ่งใช่ไหมทุกคน แล้วจะอะไรไปปราบมึงวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยทีเดียวต้องหมดแม็กเลย <laughs> ไม่ได้จัดการมันให้มันรู้จักต้องชายเควินซะบ้างนี่นะเรียบร้อยนะผมอย่างน้อยๆยังล้มได้ตัวหนึ่งแล้วว่ะทุกคน <laughs> มา โอ้โหอ่อนด้อยจริงเราสัตว์โลกล้านปีความแข็งแกร่งไม่ได้มีเลยอ่ะ โอ้ยอะไรอย่างงี้กูจะทำ challenge อะไรได้วะเนี่ย challenge แพ้ตลอด <laughs> โดนก็ให้เอื้อเรียบร้อยลงไปนอนกอง ฉันขอโทษเอื้อ ก็ยังแพ้อยู่ดี <laughs> ก็ยังแพ้อยู่ดีอ่ะทุกคนเออเราเอาเจ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็เอาตัว เอ่อดูธาตุกันดูธาตุกันดูธาตุกันพอจะสู้ได้ไหมเอาเจ้าตัวนี้ อืมแล้วก็เอาตัวนี้ ไม่ได้ว่ะแต่ใบไม้เต็มไปหมดเลยนะ โอ้ยแต่น้ำแข็งก็เต็มไปหมดเลยทานน้ำแข็งเยอะแยะไปหมดนะผมเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันมาลุยกันดีกว่านะครับผม มาดูคู่ต่อสู้หน่อยว่ามันจะทำเหมือนเดิมไหม ก็มีสิทธิ์ว่ะสูตรนี้มันมาแรงมากเลย <laughs> เรียกว่าแพ้ไปสองยกแล้วนะผมบ้าจริงๆเลยตั้งแต่เริ่มเลยนะกูไม่ได้แต้มเลยอ้าวอย่างงี้มีประเด็นได้แต้มเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าสองตัวนั้นเราแพ้ธาตุนะผม เอ่อจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย โอเคโอเคเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่เอ่อ เก็บแตกไปก่อนนะผม ไม่กลัวอยู่แล้วเอ็มเอสซิคอน แต่แกเลเวลสองแล้วก็มาเลย มันน่าจะเจออย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกเปล่าไอ้นี่มันบ้าบออะไรวะเนี่ยเอ้ยกระโดดมาแล้วนะผมจิบหายแล้วร้อยเอาตีหนึ่งด้วยอ่ะ อุ้ยมันจ้องกำจัดตัวนี้ผมนะผมโอเคก็ได้อยู่นะอ่ามันก็หมด stack ไปแล้วใช่ไหมหมด stack ก็เสร็จเราดิงานนี้ ต้องมีแลกกันบ้างอ่ะโอเคเปลี่ยนตัวนะผม แล้วก็แอร์ป้องกันสองนะผมนี่ <laughs> เจอหลอกล่อจิตใจเข้าไปเป็นยังไงล่ะ แกเอาชนะฉันไหมล่ะ ฉันจะบอกให้จริงป้องกันหนึ่งก็พอแล้ว เอ้ย มันก็ไม่โจมตีว่ะไม่โจมตีก็ได้นะเก็บ stack ไว้หมดต้องไปซะแล้วกลัวกลัวหมีซะงั้นอย่างว่าแหละหมาก็น่าจะกลัวหมี <laughs> ไม่ได้อย่างงี้เด้เอาดิมา สู้ฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ข่มไว้ก่อนโจมตีสามตายดิครับอย่างเงี้ยเออโดนกัดก็ให้กระเด็นกระดอนโอ้โหแล้วหมีตัวนี้จะไปไหวไหมเนี่ยสองร้อยเลยนะ เฮ้ยไหวอยู่มันไม่มี stack ครับผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะผมเหลือไว้เพื่อนสามโอเคตายจัดการมันหมีน้อยโยกิแบนี่นะเรียบร้อย โอ้โหมาแล้ว <laughs> เอ็มพีซีคอนกลับมาแล้วนะผมเลเวลสองใช้การ์ดเงินหมดเลยนะแต่ว่ามันใช้ธาตุถ้ำหมดเลยนะโอเคมันคงอินกับลีกคาโบมี่อยู่ <laughs> มีเสร็จโจมตีสี่ตายไหมเรา ไม่น่าตายนะเอ้ยไม่ตายจริงด้วยอ่ะทุกคน damage น้อยมากโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบาย <laughs> มันต้องถึงทีของเราบ้างแหละตายนี่นะโอ้โห รอคนอย่างนี้มานานแล้ว มันจะต้องได้เฉิดฉายบ้างแหละวันนี้มาคำรามหน่อยหมีน้อยคำราม ดูเด้มันจะทำยังไงเอาแด้ <laughs> อุ้ยโจมตีสี่โดนเลยนะผม เอื้อกระเด็นกระดอน ตายซะเถอะแกเลย <laughs> ฉันก็มีเอฟเอสคอนเหมือนกันอาเลเวลเยอะเหมือนกันแล้วก็มี stack ถึงแปดเลยทีเดียวตายซะไอเมจิโตเทเรียนงามงาม งาม เรียบร้อยพันสี่นะผม เออให้มันชนะบ้างเด็เอ้ยไม่ใช่แกล้งเราอยู่อย่างเงี้ยโอเค โอ้โห ยี่สิบแต้มแรกของผม ไปถึงไหนวะเนี่ยโอ้โห แสดงว่าคนอยากได้มากเลยยังอยู่แหลงซูวายอยู่เลยนะผมโอเค โอ้โห ซูวายแหวงแหลง <laughs> แหวงอะไรอะโอเคตืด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  แชมโอ้โหปลอบใจด้วยห้าสิบแบงค์เขียวขอบคุณ จี เอ็ม <laughs> ขอบคุณที่หวังดีกันเรื่อยมาและตลอดมาเออเราตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ตัวนี้โอเค ก็น่าจะสวยโลนแล้วนะมาลุยกันดีฝ่ายนะผม <laughs> ดูสิเรามีแรดเราจะสู้ได้ไหม อยากจะรู้เหมือนกันสามตระกูล มีฮิปโปก็คือแรดนั่นแหละแล้วก็อ่าช้างไทยแลนด์นะผมแล้วก็พี่หมาในสั่งเออมันต้องเจอประมาณนี้ ไม่ใช่กูไปเจออะไรก็ไม่ <laughs> โอเค แกรนเอ่อไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น เพราะว่าหมีโจ๊กเกอร์ทำอะไรเราไม่ได้นะผมโอเคเชื่อเลยว่าทำไม่ได้หรอกเลือดต้องห้าร้อย <laughs> ยังไงเลเวลเราก็เหนือฟันนิดๆเอ้ยไม่โจมตีด้วยอ่ะจิตใจมั่นคงไม่ธรรมดานี่มึงกลัวหมูเด้งใช่ไหม <laughs> เรียกว่ามึงต้องกลัวหมูเด้งมึงแหละนี่แม่หมูเด้งเลยนะ ออกมาจากสวนสัตว์เขาเขียวเลยนะเว้ย เรียกว่าเดี๋ยวตบตายตบตาย มุ่งหน้ามุ่งตาจะฟิตอย่างเดียวอ่ะมึงขโมยลูกกูไปใช่ไหมเอาส่งไอ้หมูเด้งกูคืนมาโอ้ยตบหนึ่งโอ้โหไม่สะกิดจิตใจอะไรทั้งนั้น <laughs> ทำได้แค่นี้เองเหรออ่ะโถ่เอ้ยมา เอ้ยป้องกันหนึ่งแต่ก็มีเหลือสแต็กแล้วสินะอุ้ยมีสี่เหรอถ้ามันโจมตีสี่นี่มันล้มผม เกือบได้เลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ขาดขาดโจมตีสี่เท่านั้น น่าจะประมาณนั้น <laughs> เฮ้ยสามก็มีสิทธิ์นะมีประเด็นแบบผมมาไม่ถึงน่าจะสักสี่ร้อยห้าสิบโจมตีสองนะผม เออโดนตบเข้าไป พอแล้ว พอกันเท สิ้นสุดกันเท <laughs> เรียกว่าสิ้นสุดกันเทตะกี้มันโจมตีเท่าไหร่วะ เอ่อไม่สนนะโจมตีแม่งไปก่อนนี่นี่อ่ะมันน่าจะเหลือหนึ่งนะทุกคนนะไม่รู้อะโจมไปก่อนเฮ้ยมันเหลือสองอะลืมไป <laughs> โอเค เอ้ยไม่ตายนะผมแต่ว่าเราไม่กลัวแล้วถ้าเรามีตัวประมาณนี้เราชนะได้นะผมเพราะว่ายังไงอ่าใบไม้ก็ชนะอยู่ดีโจมตีสามนะผมไม่ตายอยู่แล้วเอ้ย เหลือหนึ่งแน่ๆหนึ่งสองนะผมป้องกันหนึ่งสองโอเคสบาย เอ้ยทีเนี้ยมึงตายแน่นี่นะผิดพลาดไปหน่อยนะผมตะกี้ไม่งั้นเกมจะจบเร็วกว่านี้นะผม โอเคเฮ้ยมีพี่ช้างไทยแลนด์เหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเนี่ยเลเวลสิบสี่ ตัวเหมือนเราเลยอะแต่ของเราใหญ่ฝ่า <laughs> มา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 โจมตีได้ละเดี๋ยวเสียเวลาอยู่เลยโจมตีสี่ตายดิครับเอื้อกระเด็นกระดอนเพราะว่าเราก็อยากจะเห็นช้างปะทะช้างเหมือนกันเรื่องมันมีเท่านี้ ใครจะมาหยุดความทะเยอทะยานอยากของเราไม่ได้ไม่มีทาง <laughs> จัดการมัน พี่ช้างไทยแลนด์นี่นะการกระทืบที่แท้จริงมันต้องทำอย่างนี้เอื้อลงไปนอนกองออกมา แกใช่ไหม ที่เป็นเจ้าแห่งตรงนี้ ฉันนี่แหละจะจัดการแก แกโจมตีสี่แกล้มฉันไม่ได้อ่ะชิบหายแล้วล้มไม่ได้จริงด้วย <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิเออไม่ไม่คิดจะล้มกูเลยใช่ไหมถ้ามันโจมตีผมกดแม็กเมื่อกี้มันล้มผมได้นะผมแต่ว่าจบกันแน่ ฉันจะไม่ทนรอแกอีกแล้ว จัดการมัน นี่นะเจอท่า earthquake เข้าไป <laughs> ฉันเป็นธาตุดินยังไงล่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่ธาตุดิน โอเคชนะแล้วลูก แทรนก็ได้อีกยี่สิบแต้มนะผมโอเค ขอไปอยู่ rank อื่นได้ไหมอ่า rank Hunter แล้วทุกคนว้าวอุ้ยหกสิบเก้าเองไม่เยอะนะผมชนะอีกทีเดียว ตืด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 เออไอ้หกร้อยก็ไม่ได้โถเหมือนแกล้งกันจริงอ่ะพอดีฝ่านะเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะแล้วก็เส้นทางการต่อสู้ของผมก็ยังคงอีกยาวไกลนะสำหรับการที่จะได้เจ้าจิแกนโตพิวไปนะผมแม่โทพิสดิ <laughs> ปิ้วปิ้วอยู่ตลอดเวลาไม่รู้มึงจะปิ้วอะไรอะโทพิสนะ ก็แอบเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลังจะสู้ลีกนี้ศึกนี้นะผมมีน้อง เอฟ ซี หลายคนนะคอมเมนต์มาว่ามีอ่าสัตว์โลกล้านปีน้อยมากนะผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าลีกหน้าก็มาจ่อเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับลีกเจ้า เอ่ออยู่ไหนวะเนี่ยหายไปไหนแล้ววะ ทุกคนนี่ไงซีโคดอน โตซอรัสนะผมนะซีโคดอนโตซอรัสนะผมก็เป็นอ่าพี่ทองคำนะผมก็ศึกนี้เราจะใช้ไดโนเสาร์กินเนื้อเท่านั้นนะผมในการต่อสู้นะสำหรับใครที่มีสัตว์โลกล้านปีน้อยก็อย่าลืมมาต่อสู้แย่งชิงกันสำหรับเจ้าซีโคดอนเนาะตัวพี่ป๊อปเองก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะสำหรับเจ้าซีโคดอนนะผมดังนั้น ไม่ยอมแพ้อีกแล้ว <laughs> ให้มันรู้กันไปต่อให้ใช้ใส่เนื้อก็ตามหรืออะไรก็ตามนะผมมาขอเก็บแผงเขียวก่อนอ่ะก็คงถึงเวลาแล้วไปจริงแล้วนะผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วฝากเป็นกำลังใจในการตีลีกครั้งนี้ของผมด้วยโดยการกด subscribe ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไปจริงแล้ว See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ